สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับ Stormtrak ตัวที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,264,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Stormtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อจะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับผม ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถแต่งสวยๆมาให้ชมนะครับผม ก่อนจะพาไปดูว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูใต้ฝากระโปรงเครื่องกันก่อนเลยนะครับผม ใต้ฝากระโปรงเครื่องเนี่ยจะเปิดทางด้านคนนั่งนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของคนขับนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ให้แรงม้าอยู่ที่ 100 ไม่ใช่สิ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิด 500 เพราะว่าคันนี้เป็นแบบไบเทอร์โบนะครับ ก็เป็นเทอร์โบคู่นะครับ ที่สลับรอบการทำงานกันนะครับผม แล้วก็ทำงานควบคู่กับเกียร์ e-shifter นะครับ 10 สปีด เกียร์ตัวนี้จะอยู่ใน Raptor แล้วก็ตัว Everest ตัวท็อปเลยนะครับผม ซึ่งเกียร์แบบนี้สามารถถอยจอดเองได้นะครับผม เรามาดูฝั่งทางด้านขวามือนะครับ อันนี้จะเป็น ท่อแอร์นะครับผม เราจะสังเกตว่าตัว Ford เนี่ยจะมีแอร์ค่อนข้างเย็น เย็นเร็วเย็นไว เพราะว่าตัวท่อแอร์เนี่ยจะถูกจัดวางแยกห่างออกจาก ตัวเครื่องยนต์นะครับผมทำให้แอร์ Ford เนี่ย จะค่อนข้างเย็นเป็นพิเศษเลยนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบ AGM เลยนะครับผม ให้กำลังไฟอยู่ที่ 800 CCA นะครับ แบตเตอรี่แบบ AGM เนี่ยก็จะมีแผ่นโครงกิจไฟเบอร์นะครับ เวลาเราเอารถไปออฟโรดหรือไปจอดค้างเนินสะพานนะครับ ของเหลวที่อยู่ด้านในจะไม่หกมาโดนตัวภายในห้องเครื่องยนต์เลยนะครับผม ส่วนพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบ พัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับผมจะทำงานด้วยแบบดีเลย์นะครับ จะไม่มีสายพานระโยงระยาวเนี่ย มาเกะกะนะครับ แล้วก็จะไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้นะครับทำให้แรงม้า 210 แรงม้าที่เราได้เนี่ยทำงานเต็มกำลังเลยนะครับผม ส่วนเวลาเราจอดรถเนี่ย พัดลมมันก็จะยังไม่ดับนะครับผม เพราะว่าพัดลมยังทำงานอยู่ จนกว่าจะถึงอุณหภูมิที่คงที่นะครับ พัดลมก็จะดับการทำงานไปเอง ส่วนของเหลวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นน้ำปัดน้ำฝน น้ำ oil cooler น้ำมันเบรกนะครับผม แล้วก็เบรกที่เขาให้มาในรุ่นนี้จะเป็นเบรกแบบ Electronic Brake Booster นะครับ หรือพูดกันง่ายๆก็คือเบรกไฟฟ้านะครับผม เบรกไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานควบคู่กับกล่องเรดาร์ที่อยู่ทางด้าน ล่างนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้มีความสามารถพิเศษก็คือ ขับเองได้จอดเองได้เบรกเองได้ ก็คือพูดง่ายๆก็คือขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองทำงานควบคู่กับกล้องที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับผมจะตรวจจับจากแสง ประมาณ 700 เมตรนะครับผม ถ้าเรียกเป็นทางการก็มีระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเอง แต่ยังไม่ถึงขั้น Auto Pilot นะครับผม ส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเป็นแบบ C-Clamp ขนาดใหญ่เป็นแบบ LED นะครับผม และก็มีไฟหน้าที่เป็นแบบ Matrix LED นะครับ จะมีลูกแก้วอยู่ 3 ลูกนะครับ หลักๆที่เห็นลูกใหญ่ 2 ลูกก็คือไฟสูงที่อยู่ด้านบน ไฟต่ำที่อยู่ด้านล่าง และไฟด้าน ข้างที่เป็นลูกแก้วเล็กๆเนี่ยนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวทางด้านไหนด้านหนึ่งนะครับผม เวลาเราสตาร์ทรถนะครับผม ส่วนไฟที่ผมบอกก็คือไฟลูกแก้วลูกเล็กๆเนี่ยนะครับ เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยทางด้านไหน ก็จะติดทางด้านนั้นนะครับผม เวลาเราไปเลี้ยวในที่มืดๆนะ เจอหงเจอเหวอย่างเงี้ย มันจะช่วยส่องสว่างในมุมอับสายตาของเรานะครับ ทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ส่วนคันนี้ก็จะเป็นไฟสูงแบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติด้วยนะครับผม เวลามีรถสวนเลนมานะครับ ตัว LED หลอดที่อยู่ด้านในนะครับ จะทำการหรี่ค่อยๆหรี่ลงนะครับ เพื่อไม่ให้แสงไปแยงตาคันที่สวนมานะครับ ส่วนเราก็จะโดนไฟที่เขาสวนมาแยงตาแทนนะครับผม แล้วก็คันนี้ก็จะมีไฟ AUX lamp ด้วยนะครับ จะทำงานควบคู่กับ ไฟสูงอย่างที่บอกนั่นเองนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ รูปม้าสีม่วง แล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Ranger ใต้ฝากระโปรงนะครับผม ส่วนกระจังหน้าที่เป็นคลิปสีม่วงเนี่ยนะครับผม เรามีการตกแต่งเพิ่มขึ้นมาพร้อมไฟ LED สีส้ม 3 จุดนะครับ และไฟ AUX lamp เนี่ย supply เราได้เว้นได้ออกแบบมาใหม่แล้วนะครับผมทำให้ Stormtrak เนี่ย ได้ติดไฟ AUX lamp ไปโดยที่ไม่ต้องทำการถอดเหมือนกระจังหน้าที่เราติดกันช่วงแรกๆนะครับผม กันชนหน้าก็จะเป็นของ Hammer รุ่น Atlas นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นสีม่วงนะครับ ที่เราทำสีขึ้นมาใหม่พร้อมกับห่วงสีแดง แล้วก็มีกันแข้งของ Hammer นะครับ คันนี้ ทำโทน ม่วงดำนะครับ ก็คือ Black Purple นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับผม ด้านข้างตัวรถเนี่ยเราจะสังเกตว่ามิติตัวรถจะมีขนาดที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการยกตัวรถขึ้นประมาณ 2 นิ้วนะครับผมและได้ทำการเปลี่ยนปีกนกปรับองศาด้วย ส่วนล้อเนี่ยก็เปลี่ยนขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้รองรับกับดีไซน์ของตัวรถนะครับผมปีกนกที่เราเปลี่ยนที่ใช้งานก็เป็นของออปชั่นนะครับ แล้วก็ติดลูกหมากกันโคลงให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า ลดอาการกินของหน้ายางนะครับ เพราะคันนี้ใส่ยางที่เป็นยาง oversize นะครับล้อแต่เป็นล้อ 20 เท่าเดิมนะ เพียงแค่ว่าเป็นล้อแม็กแต่งนะครับ เพื่อดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถแนว Black Purple เฮ้ม่วงดำนั่นเอง กระจกมองข้างก็จะมี ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับ เป็นแบบกระจกปรับพับไฟฟ้า แล้วก็จะมีกล้องนะ แล้วก็ไฟส่องสว่างที่อยู่ใต้กล้องนั่นเองนะครับ เวลาเราลงจากรถไม่ต้องกลัวเลย น้ำดิน ทราย เราลงจากรถอย่างมั่นใจและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ส่วนกันชน หรือบันไดด้านข้างดีแล้วกัน เป็นของ Hamer นะครับผม Hamer ก็จะมีไฟส่องสว่างทางด้าน ล่างด้วยนะครับผม นี่เลย rack หลังคา Stormtrak ก็จะให้มาเป็นแบบ Flexible Rack นะครับผมสามารถจะปรับได้ เป็นแนวขวางแนวตรงไว้วางสำหรับวางของ แคมปิ้งจักรยานบันไดสามารถปรับได้หมดเลยนะครับผมใช้งานง่ายมาก คันนี้เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับ คันนี้จะเป็นแบบดิสเบรก4ล้อนะครับผมและตัวโช้คจะเป็นแบบ monotube นะครับ จะถูกจัดวางไขว้ อยู่นอกแชสซีนะครับผมเราจะสังเกตว่าเนี่ยตัวโช้คจะเฉียงเข้ามาทางด้านล้อนะครับ มุมนี้ แต่ถ้าเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งจะเฉียงมาอีกมุมด้านหนึ่งนะครับ ถ้าดูเป็นแนวตรงก็จะเป็นเหมือนตัว V นะครับ แต่จริงๆจะเป็นไขว้นะครับ จัดวางอยู่นอกแชสซีนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความมั่นคงของฐานล้อนะครับผมและตัว roll bar เนี่ย ที่เป็นแบบปรับได้ 5 แก๊ก 5 ระดับเนี่ยอันนี้ลูกค้าตัดออกนะครับผมอยากใส่เป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะครับผมแล้วก็แต้มสีม่วงเข้าไปหน่อยเนาะสติกเกอร์ข้างก็เป็นสีม่วงนะครับผม ให้เข้ากับคอนเซปต์ม่วงดำนะครับผม ครอบฝาท้ายนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือ FORD แบบนี้เลย แล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Ranger และก็ใช้โทนเดียวกับที่ติด ตรงกระจังหน้าเลยนะครับ เป็นตัวสีม่วง โลโก้ของ Ford รุ่น Stormtrak จะเป็นแบบรมดำนะครับ แล้วก็มีกล้องใต้ โลโก้ด้วยนะครับผม ฝาท้ายที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบ Easy Lift นะ ก็ผ่อนแรง ไม่ต้องกลัวหนักเบา แล้วก็จะมีปลั๊ก power outlet มาให้ปลั๊ก3ตามาให้ด้วยนะครับผมสายแคมปิ้งนี่ไม่ควรพลาดแน่นอน แต่ ใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับผมปลั๊กพวกนี้ คันนี้ก็จะติดกันชนหลังเป็นของ Hamer นะครับผมและก็ติดห่วงบอลเพิ่มมาให้ด้วยนะครับผมเผื่อเวลาเราเป็นผู้ช่วยเหลือทางอุบัติเหตุทางถนนนะครับ เราก็สามารถลากรถคันที่เสียได้เลยนะครับผมแล้วก็ติดห่วงโอเมก้าสีม่วงที่เราทำสีแบบโทนเดียวกันมาให้ด้วยนะครับผมส่วนไฟถอยเป็น LED ก็จะติดก็ต่อเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนั่นเอง ส่วนท่อที่เราติดขึ้นมาให้จะเป็นของ JTC Titanium นะครับผม อันนี้จะเป็นแบบปากท่อที่เป็นแบบออกคู่เลยนะครับ ซ้ายขวา เราจะสังเกตว่ามันจะเหมือน Raptor ตัว V6 เลยนะครับผม แต่ท่อจะมีขนาดนุ่มเงียบนะครับ ไม่ได้ดังนะครับผม เป็นเน้นสวยงามนะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Full LED นะครับ มี Blind Spot ก็คือเวลามีรถมอเตอร์ไซค์มาทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับ มันจะแจ้งเตือนตรงกระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟสีส้มๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุนะ เวลาเราจะเลี้ยวทางด้านไหนทางด้านหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ประมาทนะครับ เราจะเห็นจุดแจ้งเตือนชัดเจนแน่นอน ส่วนเรดาร์นะครับ ที่มีมาให้นะครับ เวลาเราถอยออกจากซองหรือออกจากปั๊มแล้วมีคนเดินผ่านเนี่ย เราไม่เห็นรถจะสามารถเบรกให้เราเองเลยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับผม ภายในของ StormTrak นะครับ จะเป็นเบาะหนังด้ายสีแดงนะครับผม เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทางนะ ก็จะเป็นแบบออโต้ กุญแจก็เป็นแบบ push start นะครับ แล้วก็หน้าจอจะเป็นแบบหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะครับผม ก็ดิจิตอลแหละ ราคา <laughs> 1.3 ล้าน 1.4 ล้านดิจิตอลแน่นอน หน้าจอตรงกลางก็จะเป็นแบบ Sync 4A Air สามารถแยกปรับซ้ายขวา อิสระได้เลยนะ เวลาขับรถก็ไม่ต้อง touch screen ก็ได้ครับเอามือหมุนนะครับ ส่วนที่ชาร์จแบตก็จะเป็นแบบ wireless charger แล้วนะครับผม เอาโทรศัพท์วางชาร์จได้เลย แต่แบตจะเต็มตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผม เพราะว่า บอกตรงๆว่าไว้ประคองแบตดีกว่า เกียร์ก็เกียร์เป็นแบบ e-shifter นะครับ 10 speed สามารถถอยจอดเองได้เลย เป็นเกียร์ตัวเดียวที่ใช้กับ Raptor แล้วก็ Everest ตัวท็อปเลยนะครับผม คันนี้ก็จะมี Auto Brake Hold ส่วนปุ่มที่มันตัดไปที่เป็นกลมๆเนี่ย ตัดออกนะครับผม เพราะว่าไม่ใช่ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แต่ก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ที่นี่เลยครับ ปุ่มนี้เลย ก็สามารถจิ้มลงไปได้เลยนะครับผม ส่วนหน้าจอก็จะขึ้นโหมดการขับขี่มาให้เรานั่นเองนะครับผม ก็จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดล่างพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับผม สิ่งที่ตัดออกไปนะครับ ก็จะไม่มีโหมด โคลนร่อง โหมดทรายเนาะ ที่มันไม่มีนะครับผมจริงๆก็สำหรับการใช้ชีวิตในประจำวันก็ถือว่าขับ2ก็เพียงพอแล้วนะครับผม อย่างขับ4เนี่ยถ้าเราไม่ไปติดหล่มหรือไปวิ่งลุยโคลนเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้นะครับผมโหมดทรายเนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับถ้าเราไม่เอารถไปวิ่งเล่นในบางแสนหรือ ทะเลเนาะริมทะเลชายหาดเขาคงไม่ให้เราเอาไปวิ่งเล่นหรอกครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนหน้าจอตรงกลางก็จะมี ตัวบอกความเร็วตัวบอกอุณหภูมิหรือสามารถปรับที่เมนูได้ที่ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับผมส่วนที่วางแก้วก็จะมีมาให้นะครับผมใช้นิ้วเดียวเนี่ยจิ้มไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลัง บ้างนะครับผมผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะมี นี่เลยแอร์ตรงกลางนะครับคนนั่งนี่ไม่ร้อนแน่นอนนะครับปรับแอร์ได้เลยแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตปลั๊ก3ตามาให้ด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าใครเป็นคนนั่ง Stormtrak นี่ถือว่าสบายเลยนะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะครับผมและต้องขออภัยณวันนี้ด้วยนะครับสำหรับ เสียงในการประกอบอาจจะไม่ตรงกับภาพนะครับพอดีมีเหตุ สุดวิสัยนิดหน่อยนะครับผมลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ